สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นหลากหลายให้คุณลูกค้าที่มาพักบ้านชมวิวเนาะอ่ามีโปรโมชั่นฟรีอาหารเช้ามีให้ฟรีอยู่แล้ว แต่จะมีเพิ่มเติมคือฟรีหมูกระทะหนึ่งชุดตอนเย็น แล้วก็ฟรีสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ลูกค้าขาลูกใหญ่ๆสดๆจากสวนแบบนี้นะคะ อมขาวอมชมพูหวานกรอบ
ดวงใจมีรัก
ส่วนสีแดงจะหวานฉ่ำนะคะสดๆจากไร่
ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล
ปลอดสารแบบนี้ให้ลูกค้าทุกท่าน ที่มาพักบ้านชมวิวได้รับประทานสดๆแบบนี้เลยนะคะ
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป
รับประกันว่าหวานชื่นใจแน่นอนค่ะ
ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ
พาคนที่คุณรักมาพักผ่อนกับบ้านชมวิว
ดวงใจ เจ้าเอ๋
รับรองว่าที่พักฟินมาก
ย
ได้ห้องพักกว้างอยู่สบาย
เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉัน
มีหน้าระเบียงส่วนตัว
ใด
มีดาดฟ้าส่วนตัวห้องน้ำในตัว่น้ำอุ่น
ใจเรานั้นแน นอ
แถมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
น ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
อ่าลูกค้าบ้านพักมาพักที่นี่รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
รักเธอจริงแน่ใจขอวอน ก็ตัดใจร้างลา
ขาดเหลืออะไรก็มาแจ้งกับคุณนวลและ ทางน้องๆทีมงานได้เลยนะคะ
โอ้ใจ รักเธอ
ที่พักบริการด้วยใจ
คิดถึงเธอ
ขาดเหลืออะไรก็แจ้งได้
เฝ้า
ช่วงนี้คุ้มมากเลยค่ะลูกค้าขามาเดือนนี้ลูกค้าได้กับได้เท่านั้นนะคะ
ครวญหา โอ้ใจ นะเออ
ราคาคุ้มสุดๆไปเลย
ใหญ่ละเมอ
แถมที่พัก
ถึงเธอร่ำไป
ยังอยู่ติดริมหน้าผา เช้าชมหมอกหรือพระอาทิตย์ขึ้น เย็นชมดาว
ดวงใจมีรัก
บอกได้เลยว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะ
มอบแด่ใครสักคน
ฝาก
หมดทุกห้องหัวใจ
ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวเขา อ่าคิดถึงภูทับเบิกก็ให้คิดถึงบ้านชมวิว
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง
ไว้ให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ออบแนบอย่างนิรันดร์
บริการด้วยใจนะคะ ช่วงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะ มีปีละครั้ง เดือนละครั้งนะคะ พาคนที่คุณรักมาเที่ยวพักผ่อนชาร์จพลังงาน สูดโอโซนปะทะน้องหมอกให้เต็มที่ แล้วค่อยกลับไปลุยงานต่อนะคะ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ
โอ้ใจ
อ่านวลแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ
รักเธอ
ไม่ว่าลูกค้าจะจองที่พักไหนๆก็ตาม
คิดถึงเธอ เฝ้า
ฝากให้ลูกค้าทุกท่านอ่า
ครวญหา
เช็คดีๆก่อนจองทุกครั้งนะคะเดี๋ยวมีมิจฉาชีพเยอะมากเลยเนาะอ่าก่อนโอนจองทุกครั้งให้ลูกค้าวิดีโอคอลดูสถานที่ทุกๆครั้งก่อนโอนจองนะคะเพื่อป้องกันตัวลูกค้าเองไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะคะ
โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบ แด่ใครสักคน
ด้วยรักและเป็นห่วงลูกค้าทุกท่านนะคะ
หมดทุกห้องหัวใจ
อ่าก็ ไม่ว่าจะจองที่ไหนก็ให้ดูดีๆก่อนนะคะ วันนี้นวลมาเจอลูกค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
อ่านำส่งด้วยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสดๆแบบนี้ให้นะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์